สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม Korit Betta Navigator นะครับจะไปสำรวจปลานะครับวันนี้ฮะเราจะไปสำรวจกันที่แหล่งไหนนั้น เดี๋ยวต้องคอยติดตามนะครับผมรับรองว่าทริปนี้มันแน่นอนครับผม โอเคครับพร้อมแล้วไปกันเลย ครับผมขณะนี้ผมนะครับ Korit ปทุมเกษรหรือ Korit Betta Navigator นะฮะ ก็ได้มาอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับตอนนี้เราเจอหมายหนึ่งหมายครับผม ก็ตรงนี้นะฮะ ลักษณะ สวยงาม เหมาะที่จะมีปลาเลยฮะตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณโก้กฤษดาและท่านผอ.วรวุฒิ แห่งวิทยาวิทยาลัย ดอนบอสโกบ้านโป่งนะฮะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้คุณโก้กำลังเตรียมตัวนะฮะ เดี๋ยวคุณโก้จะเป็นคนลงแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่อยู่ในอำเภอบ้านโป่งนะฮะ
คุณเช้าไม่ใช่หนึ่งร้อย
ดอนสะเหล่า
อ่าเป็นดอนสะเหลานะฮะ แถวแถวดอนสะเหลานะฮะผอ.บอก ลักษณะนะฮะป่าตรงนี้
น่าน่าใช่น่าได้
นะครับ เป็นกกสลับเฟิร์นแล้วก็มีป่าบอนตรงโน้นด้วยนะฮะ ลักษณะสวยฮะแต่คราวนี้ว่าจะมีตัวปลาไหมเท่านั้นเองนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวให้โก้ลงแล้วเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ให้โก้เตรียมตัวก่อน ครับขณะนี้คุณโก้ลงไปแล้วนะครับ โก้มีน้ำไหมตรงนั้นอ่ะ มีน้ำนะโอเค ค่อยๆไปค่อยๆไป ก็เดี๋ยวลองลงสำรวจดูนะฮะว่าจะเจอตัวปลาไหม
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวขอรบกวนหาปลากัดป่าหน่อยนะฮะว่าจะมีไหม
โอ้ประกาศป่านี่
ให้เอ่อให้เขาลองหาดู
ระวังมันนิ่มมันรถ มันนิ่มอย่างเงี้ย นิ่มเดี๋ยวลื่น
เดี๋ยวจะไหล
ท่อน้ำนี้กลัวเหยียบลึกนะ
เป็นเป็นท่อเลยท่อประปาหรือว่า
ท่อ ท่อน้ำของ
อ๋อท่อน้ำโค้ง
ท่อไฟเบอร์
อ๋อ
ตรงนี้ไม่น่ามีหรอก
เคยสำรวจดูไหมฮะ เคยช้อนดูไหม
ถ้ามันจะมีมันจะมีทาง
ฝั่งนู้นนะ
อ๋อจะเป็นฝั่งนู้น
ไม่มีหรอกอันนี้มันเป็นที่น้ำแห้ง
อ๋อ
พอดีเรามาเช็ค ดูในย่านปลากัดป่าทั่วประเทศค่อยๆดูทีละทั่วไป ว่าแต่ละแหล่งตอนนี้มันเป็นยังไงมีชีวิต อยู่ไหมแล้วผสมลูกเชื้อแค่ไหนตัวของแท้จริงๆมันเหลือเท่าไหร่ ไปเก็บข้อมูล
ตอนนี้โก้กำลังค้นหาอยู่นะฮะเดี๋ยว
โก้เดี๋ยวเดี๋ยวย้าย
จะเจอไหม ถ้าไม่เจอเดี๋ยวย้ายมาอีกฝั่งนึงโก้นะ
พอดี
อันนี้เป็นที่น้ำแห้ง
พี่พี่พี่เขาบอกว่าฝั่งเนี้ยมี
อ๋อครับ
เดี๋ยวนี้มันมีคนเอามาปล่อยผสมแล้วทำให้ ไอ้ปลากัดแท้เนี่ยมันจางมันมัน ผิดไปจากเดิม
มันปล่อยแต่คนมันมันก็สุดแค่
โอเค มีตัวปะ
ปลากิม
เป็นปลากิมนะ โอเคเดี๋ยวโก้มาลองฝั่งนี้ดีกว่า
นี่เป็นสิงห์ลุยจริงๆเลย
น้ำลึก
น้ำมันลึกหน่อยโอ้
ไป
เนี่ย เขาบอกว่าฝั่งนี้มี
แต่จะลึกหน่อยนะดูลักษณะบ่อ
เออ
มีตลอด ช้อนได้หรือเปล่า
อ๋อ
อืม
ลึกลงไปก็เปื้อนหมดแหละทุกตัวแหละ
แล้วตรงนู้นมีไหม
เอาริมริมพอโก้
มันไม่เชื่อหรอก
ของต้น
ไปลองดูนะฮะ โอ้มันชันอยู่เหมือนกันเนาะ
มันมีทั้งปลากินปลากัด
ชันนะฮะต้องระวังฮะ อันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราเจอ ต้องนอนกันเลยนะฮะ
ฝั่งนี้ work กว่าไว้โก้ โก้ฝั่งนี้ work กว่าว่ะ
มีไหมเอ่ย
ได้แล้ว
ยังไม่เจอนะ
น้ำมันลึกช้อนยาก
โก้โก้ฝั่งนี้ work ต้องฝั่งนี้ลงไปยืนได้ ฝั่งนี้มันชันเกิน ฝั่งนี้ผมว่ายืนได้
เก็บต้นตกกับพยาบาลเจอแล้ว
ฝั่งนี้น่าจะยืน
ไม่พอยืนได้
ไม่มันแต่มันไม่ลึกไงยังพอยืนได้
จมเลย
มันยังพอยืนได้เห็นป่ะมันมีขยะ
เออค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบ
ค่อยๆเหยียบไปดิ โอ้ผมว่าอันนี้มีแน่นอนเออตรงนี้มีแน่นอน เออนั่นแหละโก้ work แล้วแหละชัวร์
ดูนะฮะตามผลกันนะฮะ อย่างนะอีกเอาอีกที ปึ๊บ ยังเงียบอยู่นะฮะ
ฝั่งซ้ายดิ
โอเคครับเดี๋ยวถ้าเราเจอตัวเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะฮะตอนนี้ให้โก้หาก่อนนะ
ซ้าย work
ครับผมหลังจากเมื่อวานนี้นะครับที่เราได้สำรวจตามเส้นทางของ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งช่วงแรกที่ผมอัดนี่คือมันไม่เจอตัวปลาครับแต่ว่าแหล่งสวยมากนะครับแต่พอดีว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์หมดต้องขอโทษจริงๆนะครับแต่ว่าเราเลยไปอีกหน่อยครับมาแถวทางบึงกระจับนะครับ ก็จะพบตัวปลาได้เหมือนกันนะฮะตาม เป็นบ่อน้ำบ่อพักน้ำเล็กๆข้างคลองส่งน้ำนะครับผมเนี่ยครับตัวปลาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ที่เราได้กันมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟอร์มดูนะครับก็ได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียครับแต่ตัวไม่ใหญ่มากครับปลาที่ได้มานะฮะ ก็เดี๋ยวเช้านี้นะครับตอนนี้ก็ เวลาก็ เกือบหกโมงเช้าแล้วครับตอนนี้ ข้างหลังผมคุณโก้ยังไม่ตื่น นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องพักนะฮะใน เทคนิค ดอนบอสโกนะครับที่บ้านโป่งนะครับซึ่งได้รับการ สนับสนุนอนุเคราะห์โดยท่านผอ.วรวุฒินะครับซึ่งให้ที่พักเรานะครับก็เดี๋ยวเช้านี้ครับวันนี้ผมจะ นัดกับน้อง เคนสานิตนะครับไปที่กาญจนบุรีนะครับ ท่ามะกานะครับไปที่ท่ามะกาก็แล้ว ให้น้องเขานำทางว่ามีแหล่งไหนบ้างที่เรา ควรจะสำรวจปลานะครับผมครับผมและเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเจอกันนะครับว่าแต่วันนี้เราจะได้ปลาสวยๆให้ดูกันไหมครับผมแล้วติดตามกันนะครับ